สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันเล่มนี้ค่ะ ธรรมชาติรอบตัว เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 10 เลยนะคะ สัตว์แต่ละชนิดเคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะใด คำสั่งบอกว่า เขียนชื่ออวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ตามรอยประ เด็กๆดูเลยค่ะ ภาพแรกก็คือ ปลาใช้ครีบในการว่ายน้ำ แมวใช้ขาในการเดิน นกใช้ปีกในการบิน งูใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยค่ะ และเด็กๆก็เขียนตามรอยประเลยนะคะ มาต่อกันที่หน้าที่ 11 ค่ะ สัตว์แต่ละชนิดออกลูกเป็นอะไร คำสั่งเขาบอกว่า ระบายสีในวงกลมของภาพสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวด้วยสีน้ำเงิน และภาพสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ด้วยสีชมพูค่ะ ภาพแรกเลยน้องช้าง น้องช้างออกลูกเป็นอะไรคะ เป็นตัวหรือเป็นไข่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นตัว เราก็ระบายด้วยสีน้ำเงินในวงกลมได้เลย ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอันค่ะ ไก่ ไก่ออกลูกเป็นอะไรคะ ออกลูกเป็นไข่ เราก็ระบายสีชมพูในวงกลมเลย แล้วที่เหลือเด็กๆสังเกตภาพแล้วระบายสีให้ถูกต้องนะคะ มาที่หน้าที่ 3 เลยค่ะ หน้าที่ 12 สัตว์เลื้อยคลานมีลักษณะอย่างไร คำสั่งเขาบอกว่าเขียนชื่อสัตว์ในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพ และเขียนคำตามแบบ แล้วระบายสีภาพ ภาพแรกเลยค่ะ จระเข้ คำพยัญชนะตัวไหนหายไปคะ เด็กๆก็เติมแล้วก็เขียนคำในช่องว่างด้วย ภาพที่ 2 งู อะไรหายไปคะ พยัญชนะตัวไหนหายไป เด็กๆเติมลงไป และสุดท้ายภาพเต่า ตอเอาเต่าไม้เอกเต่า เด็กๆเติมเลยค่ะ พยัญชนะตัวไหนหายไป แล้วเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง มาต่อกันที่เล่มนี้ค่ะ สมุดวิชาคณิตศาสตร์ คำสั่งเขาบอกว่า จงเขียน 1 ถึง 50 เลขไทยนะคะ เด็กๆดูที่ตัวอย่าง แล้วเขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้น และถ่ายรูปส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ